กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมแม่สาวน้อยกันอีกแล้วนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมนะฮะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับมาครับผมในค่ำคืนนี้ใครที่ยังไม่หลับยังไม่นอน มาเจอแม่สาวถ้ำกันหน่อยนะครับนะอ่ะมากันดีกว่าเพื่อนๆคืนนี้ จัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วเพื่อน ไม่หลับไม่นอนก็นะฮะ มาติดตามกันได้นะฮะ ก็เป็นช่องใหม่นะครับนะเอออ้อนวอนเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะเข้ามาเจอแล้วอย่าลืมนะจ๊ะกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันทุกวันเลยเพื่อนๆ อีเขียว <laughs> เกลือไม่เกลือก็มาดูกันเพื่อนกันนี้ เกมใหม่ก็มีเดี๋ยวก็จัดให้นะเพื่อนๆนะ มาลำลึกเกมเก่ากันก่อนตอนนี้ เกมเก่าแต่มันเก่าอะ <laughs> จัดไปอีกหนึ่งรอบสามสิบสิบเอามา เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อเออไม่ค่อยชอบซื้อฟิวเจอร์มันนะ ชอบแบบ ลุ้นๆ <laughs> อ่าใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเพื่อนๆนะด้านล่างนะฮะ หืม โอเคมา คิวไป นั่งดูเงียบๆฮะแบบสงบดีกว่าเพื่อน สงสัยอะไรก็ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไอคอมเมนต์ด้านล่างมันถามได้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะ นี่หนึ่งตัวเพื่อน เวลานี้มาหรือเปล่าอันนี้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 อีเวนเอ้ย <laughs> โดนหลอกโดนต้มอีกแล้วกู ขอไม่ซื้อฟิวเจอร์ได้ไหมเพื่อน เอามาสามสิบดิอีกสามสิบไปลองดู มันต้องเจอสักดอกเลยเพื่อน ถ้าไม่มาจริงก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน <laughs> นี่ไปดิ ดูแล้วน่าจะว่าวกว่านะ เจไป โอ้โห มันโคตรโหด หนังไม่คิดจะ เอามาไว้ตั้งเชื่อไหม ก็ไม่ได้เด็ก โอ้โห อะไรวะเนี่ย สามสิบสิบดิ สักไม้ดิเพื่อน ไปห้าร้อยเลยกู มาลองดู เอามา คุ้มหรือไม่คุ้มมาดูกัน มาเปิดมาสวย เปิดมาดูดีเลยเพื่อน ดูตอนปลายนะ โอ้โหมึงคิดจะ จะว่าวขนาดนี้เลยเวนโอ้โห เอามาเค ไม่คิดจะคำนวณคำนวณอือหือ เยอะสวยครับ ไม่ดิ โอ้ ถึงนิดหน่อย ไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยว ยังมีเวลาเดี๋ยวลองดูอีกเกมน่าจะมีโอกาสอยู่บ้างแหละเนาะ น่าจะมีโอกาสอยู่บ้างแหละเอาห้าสิบไปเลยเพื่อน วัดใจไปเลย ย้ำอีกครั้งนะใครที่เข้ามาเยือนในช่องนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมนะกด subscribe ติดตามกันให้ด้วยนะครับนะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมจะลงคลิปใหม่ๆให้รับชมทุกวันใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็นะฮะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยไม่ต้องซื้อ เริ่มดีหวานเจี๊ยบ เอาทุนกลับก่อนเลยเพื่อนโอ้โหม่วง เดี๋ยวเคสวยครับ โอ้ดอกดอกเดียวเงียบกริบ <laughs> คิวเบาไปเพื่อน เดี๋ยวอีกแล้ว โอ้ไม่มาว่าน่าจะต้องพอนะมั้งเอ๊ะลดอีกแล้วสองร้อยสิบหก สาม spin สอง spin อีกนิดเพื่อนอีกนิดนั่นแหละโอเคมา สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายโอ้ยแม่งเอ้ยมาเถอะ แต่ละบอดอกแต่ละกรุ๊ป ห้าสี่ศูนย์มึงลงเบ็ดไหน ไม่อยากจะพูด เป็นท้อเพื่อนภาษาดีใจโอ้ยอีกหนึ่งรอบไหมล่ะ ขออีกหนึ่งรอบไหมล่ะ มาโอ้โห ใจแทบ ตกไปถึงตาตุ่มเลยเพื่อน ดูแล้วไม่ควรจะไปต่อนะ <laughs> แอบเสียวเสียวเพื่อน วิเคราะห์แล้วมันเกมมันจะลงยากอยู่นะ อืม ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจริงเพื่อน โอ้โห โอ้โหคอมโบมา อือหือ ประมาณนี้ดีกว่านะเพื่อน ดูแล้ว น่าจะไม่ไหวจริงๆฮะ ไปต่อนี่มีโอกาส บอกเลยว่า เสียวแน่นอนนะประมาณนี้ก่อนเพื่อนเชื่อใจเย็นๆนะใจเย็นๆอ่าโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับ ไปนอนเถอะ เชื่อดิ <laughs> บ๊ายบายโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว